สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่จะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมปี 2566 ค่ะ เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เรามาพยากรณ์เพื่อวางแผนดวงชะตาจะได้เตรียมตัวเข้าสู่ศักราชใหม่ปี 2567 นั่นเองค่ะ มาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมปี 2566 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะในระยะปักแรกของเดือนนั่นก็คือเป็นช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมเนี่ยนะคะ จะเป็นช่วงที่มีดาว 3 ดวงโคจรมารวมตัวกัน อยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา การที่ดาวถึง 3 ดวงมารวมตัวกันอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ตัวคุณมีอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะ มีความอึดอัดใจบางอย่างนะ บางคนอึดอัดใจในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัว มันจะต้องมีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบแบบนี้ เบื่อสภาวะแบบนี้ เบื่อความเป็นอยู่แบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย เบื่อการทำงานแบบนี้ เบื่อหน้าที่แบบนี้ มันจะมีอารมณ์เหล่านี้เข้ามา แต่ถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหม ก็มีเกณฑ์นะคะพอเบื่อมากๆเข้าก็มีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงนะ บางคนได้เปลี่ยนแปลงงานยกย้ายงานนะ หรือบางคนนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่คุณได้เดินทางไกลไปต่างประเทศย้ายที่อยู่อาศัยย้ายที่พักชั่วครั้งชั่วคราว มันต้องมีการเดินทาง ต้องมีการเคลื่อนไหว มันถึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนทัศนคติหรือว่าเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนมูดของคุณได้นะ ชาวลัคนาราศีธนูในระยะนี้นะคะ ดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดี สมัยมองว่าโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนั้นน่ะ มีเยอะเลยทีเดียว เพราะดาวพระอังคารเป็นดาวปุตตะ ดาวปุตตะเป็นเกษตราธิบดี มีเกณฑ์ที่จะได้โปรเจกต์ใหม่ ได้เริ่มกิจกรรมใหม่ๆ ได้เจอเนื้องานใหม่ๆ ได้เจอหน้าที่ใหม่ๆ เจอความรับผิดชอบใหม่ๆ มีช่องทางการทำงาน และมีช่องทางการหาเงินใหม่ๆด้วย ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยในระยะที่ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารเป็นเกษตราธิบดีเหมาะมากที่คุณจะทำงานเกี่ยวข้องกับการค้าการขาย การนำเสนอการ present นะรวมไปถึงเรื่องของ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินของสวยๆงามๆเครื่องประดับนะคะหรือแม้แต่กระทั่งเสื้อผ้าหน้าผมจะมีมุมที่ดี ชาวลัคนาราศีธนูคะดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ได้โคจรผิดปกติหรือโคจรวิปริตอยู่ในช่วงนี้ เมื่อดาวประจำตัวโคจรวิปริตก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ การทะเลาะวิวาทคดีความ ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆของแหลมของมีคมทิ่มตำแต่ดาวพระพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคและดาวพระพฤหัสเองก็ถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่พอโคจรมาเป็นราชาโชคแต่ว่าเดินผิดปกติแบบนี้มันมีบางอย่าง <coughs> ขออภัยค่ะมันมีบางอย่างที่ถดถอยกว่าเดิม ต้องขอพูดกันตามตรงแบบนี้อะไรก็ตามที่คุณเคยทำมันได้ดีมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมอะไรก็ตามที่คุณเคย คล่องตัวกับมันอะอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะถ้าคุณเคยขายของแล้วคุณเคยขายดีอะ ในระยะนี้มันอาจจะมีเกณฑ์ซบเซาลงหน่อยมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมแล้วอาจจะเงียบลงหน่อยแต่ไม่ได้หมายความว่าทำให้คุณแย่นะแต่การขายหรือยอดขายมันลดลงหน่อยนะมันจะเป็นประมาณนี้ในจังหวะที่ดาวประจำตัวโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกตินั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคุณยังได้ใช้ความรู้ความสามารถหรือความถนัดของคุณในการทำงานในการหาเงินนะในช่วงนี้ดาวพระพุธและดาวพระพฤหัสต่างก็โคจรวิปริตมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัดนะซึ่งมันอาจจะต้องใช้ความสามารถเก่าๆงัดทักษะเก่าๆออกมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งที่ท้าทายอะนะในระยะนี้ก็ขอให้คุณใจเย็นๆแล้วกันไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆนะสำหรับชาวธนูคุณต้องใจเย็นแต่ข่าวดีคือการที่มีดาวถึง3ดวงมารวมตัวกันอยู่ในเรือนวินาศจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะมีคนคอยแนะนำมีคนคอยส่งเสริมมีคนคอยเขาเรียกว่าผลักดันนะชาวลัคนาราศีธนูจะไม่ได้โดดเดี่ยวจะไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้เดินทางไกลได้ไปต่างประเทศเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะได้ไปในที่ที่ไม่เคยไปนะคะได้ไปเจอสังคมใหม่ๆหรือได้ไปเจอสถานที่ใหม่ๆเป็นที่จรรโลงใจเป็นที่ที่มีวิวดี เป็นที่ที่มีอากาศดีมีต้นไม้มีน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนั้นเพราะว่ามันมีความอึดอัดมีความอึมครึมมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งคุณต้องเคลื่อนที่คุณต้องออกจากบ้านคุณต้องออกจากที่ทำงานบ้างอ่ะคุณต้องไปในที่สงบสงบบรรยากาศดีๆอ่ะแล้วมันจะส่งผลดีต่อตัวคุณแล้วมันจะนึกงานออกมันจะคิดงานได้อย่างเงี้ยค่ะพอเราอยู่ที่เดิมๆมากๆมันเหมือนสมองตันนะคิดอะไรไม่ค่อยออกนะเพราะฉะนั้นแก้ไขโดยการเปลี่ยนสถานที่ทำงานบ้างลองไปนั่งร้านกาแฟบ้างหรือว่าไปค้างต่างจังหวัดสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันยังพอช่วยได้ดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์ยังทำมุมต่อกันด้วยซึ่งสองดาวนี้เป็นคู่อริเป็นคู่ศัตรูต่อกันดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะจับจ่ายใช้สอยเยอะค่ะสำหรับชาวธนูนะคะระยะนี้นะคะชาวธนูเนี่ย อาจจะได้ใช้เงินไปกับของเสียของพังมีเรื่องที่ต้องซ่อมแซม นะมีเรื่องที่ต้องใช้เงินน่ะ มีเรื่องที่คุณ รู้สึกว่ามันใช้จ่ายไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์อ่ะมันเหมือนกับว่าใช้เงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะถ้าคุณไม่วางแผนการเงินให้ดีนะมันมีโอกาสช็อตได้เหมือนกันในจังหวะครึ่งเดือนแรกนี้แต่ถ้าใครวางแผนการเงินดีเอาตัวรอดไปจนถึงสิ้นปีได้เลยนะคะและในระยะนี้ ขอพูดถึงล่วงหน้าในช่วงปลายปีไปเลยแล้วกันค่าใช้จ่ายเยอะมากๆนะคะสำหรับชาวธนูนะในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยมันจะมีการจ่ายเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายไปกับการสังสรรค์ปาร์ตี้การซื้อของหรือซื้อของขวัญต่างๆหรือแม้แต่การเดินทางการท่องเที่ยวโอ้โหรายจ่ายรอคุณอยู่เพียบเลยต้องวางแผนการเงินการทองให้ดีแต่ถ้าพูดถึงรายรับมันก็หาเงินได้นะช่องทางใหม่ๆในการหาเงินยังดีอยู่นะคะยิ่งดาวพระอังคารดาวปุตตะเป็นเกษตราธิบดีมีโอกาสได้โชคได้ลาภมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากคนที่อายุน้อยกว่าจากบุตรบริวารหรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณด้วยนั่นเองนะคะหรือสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ